นะครับ ขั้นตอนการผลิตเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนการผลิตที่เน้นในเรื่องของ การผลิตที่ได้มาตรฐานระดับโลกนะครับ โดยใช้กระบวนการผลิตที่ไม่ใช้สารเคมีนะครับ ไม่มีตัวของเอ่อสารพิษหรือว่ายาฆ่าแมลงนะครับ เป็นดินที่เป็นดินออร์แกนิกนะครับ ที่ในการเตรียมพื้นดินให้กับเรา และมีการปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ ลงไปในพื้นดินเหล่านั้น นะครับ นี่ก็คือเป็นสไลด์เบื้องต้นนะครับ ที่นำเสนอนะครับ จะมีนะครับ มีเทคโนโลยีในการผลิตนะครับ ที่ใช้กระบวนการในการผลิตที่สกัดเอาสารพิษออกจากตัวละอองเกสรดอกไม้ มีการเอาตัวที่เราแพ้ออกจากตัวละอองเกสรดอกไม้นะครับ แล้วใช้กระบวนการผลิตที่ใช้คาร์บอนไดออกไซด์ ที่นั่นคือจุดเด่นของตัวบริษัทเราที่แตกต่างกับตัวบริษัทอื่นๆในการผลิตอาหารเสริมที่เขาจะใช้ตัวทำละลาย แต่ของเราใช้ตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ข้อดีคือเวลาสกัดออกมาแล้วเราสามารถระเหยออกไปเป็นก๊าซได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่เหลือสารตกค้างที่จะเป็นพิษให้กับเรานะครับ ตัวละอองเกสรดอกไม้เนี่ยเป็นตัวที่ประกอบด้วยสารอาหารนะครับ เกือบนะครับ สองร้อย กว่าชนิด สองร้อยแปดสิบ ชนิด ถ้าจะแยกออกไปก็จะแยกเป็นง่ายๆว่าเป็นสารที่ละลายน้ำกับไม่ละลายน้ำนะครับ เป็นองค์ประกอบที่ครบถ้วน ฉะนั้นมันแทบจะกลายเป็นอาหารที่สมบูรณ์แบบของมนุษย์ เพราะว่ามันมีทั้งวิตามินแร่ธาตุนะครับ โปรตีนนะครับ เอนไซม์ แล้วก็มีพวกกลุ่มของฮอร์โมนต่างๆ ครบถ้วน ฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นความมหัศจรรย์ของตัวโพลิตินคือมันเป็นอาหารที่ครบ แต่ถ้าเราคุยกับคนที่เขามีความรู้ เขาก็จะเกิดข้อสงสัยนิดหนึ่งว่าสารอาหารเหล่านี้เนี่ยมันมีปริมาณที่น้อยมาก มันจะตอบโจทย์ของร่างกายได้ยังไง เราเลยจะต้องใช้วิธีการกระบวนการผลิตกับกระบวนการใช้ที่มันได้ผลเป็นตัวคำตอบ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตั้งแต่การผลิตแรกๆเลยครับ เป็นคำถามที่นักวิทยาศาสตร์นะครับ ผู้ใช้ทั่วโลกถามบริษัทตลอดเวลาว่ามันได้ผลได้ยังไง เมื่อวิตามินก็มีนิดเดียวนะครับ สารฮอร์โมนต่างๆก็มีอยู่นิดเดียว ทุกอย่างน้อยไปหมดเลย แต่ทำไมมันถึงได้ผล ปรากฏว่ามันไปได้รับคำตอบจากผลลัพธ์ คือคนที่เป็นโรคใดๆก็ตาม ขาดวิตามินใดๆก็ตาม มีปัญหาเรื่องเสื่อมใดๆก็ตาม ทานตัวละอองเกสรดอกไม้สกัดของตัวบริษัทเข้าไปปุ๊บ มันสามารถฟื้นฟูจากการเจ็บป่วยนั้นได้จริง นั่นคือกลายเป็นผลลัพธ์ โดยนักวิทยาศาสตร์เองก็ไม่สามารถจะตอบได้ว่าตัวใดตัวหนึ่งที่อยู่ในนี้ มันทำให้เราได้ผล เลยต้องใช้สรุปคำว่ามันเป็นภาพขององค์รวมของตัวละอองเกสรดอกไม้ตัวนี้ที่กินเข้าไปแล้วมันไปกระตุ้นให้ร่างกายเราเองเนี่ยครับสามารถกลับมาฟื้นฟูกลับมาทำงานอย่างปกติได้นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมีอยู่เยอะมากประมาณ สิบเจ็ด ตัวในวันนี้ถูกไหมครับงั้นวันนี้ถ้าเราจะบรรยายในห้องในการทำ โอ พี พี ทั้งหมด สิบเจ็ด ตัวเราคงไม่สามารถบรรยายได้หมดงั้นตัวที่เราอยากจะเน้นก็คือจะเน้นไปที่ตัว โพลิตินนะครับ อันนี้ข้ามไปได้เลยนะครับ ก็คือ ตัวเราพยายามจะเน้นไปที่ตัว ธรรมชาติของ ผลิตภัณฑ์ของเราก่อนว่าเป็นตัวที่สกัดออกมาจาก การค้นพบที่ว่าทำไมเราถึงเอาละอองเกสรดอกไม้มาใช้ เพราะมีการค้นพบว่าในธรรมชาติของคนที่มีอายุยืนยาวและฟื้นฟูจากการเจ็บป่วยทั้งหลายเนี่ยมักจะมีการทานผลิตภัณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับผึ้งเสมอ เราเลยบริษัทก็เลยมีการวิจัยว่าในผึ้งมันมีความลับอะไรก็พบว่าในตัวผึ้งความลับของในรังมันเนี่ยก็คือเรื่องของละอองเกสรดอกไม้ที่ผึ้งเก็บเอามาเป็นตัวอาหาร นักวิทยาศาสตร์ของกามิเน็กครับก็เลยใช้ตัวนี้ครับเป็นตัวที่มาเพาะปลูกโดยปัจจุบันเนี่ยเราใช้หญ้าไรย์ เป็นพืชตระกูลข้าวตัวหนึ่งในการที่เอามาผลิตมาเป็นตัวละอองเกสรดอกไม้ ในความรู้เดิมของเราเนี่ยเรามักจะจดจำว่ามันใช้ละอองเกสรดอกไม้ประมาณแปดชนิดถูกไหมครับแต่ข้อมูลล่าสุดเนี่ยที่บริษัทให้เนี่ยคือเราใช้หญ้าไรย์ตัวเดียวนะครับฉะนั้นถ้าเราจะ present ให้ตรงให้ถูกเนี่ยเราก็ present ไปที่หญ้าไรย์ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวแปดชนิดเนี่ยมันเป็นข้อมูลเก่าของตัวเซนิติน นะครับแต่ว่าตัวปัจจุบันเนี่ยในการทำโพลิตินเนี่ยเขาใช้หญ้าไรย์ตัวเดียวเลยในการสกัดเป็นละอองเกสรดอกไม้ให้เรา และสกัดเอาแต่ละอองเกสรดอกไม้ตัวผู้เท่านั้น ซึ่งทำให้ออกมาเป็นตัวคุณสมบัติของอาหารเสริมที่โดดเด่นโดยการทำให้ตัวร่างกายเราเนี่ยสามารถกระตุ้น ให้ร่างกายเราสร้างอินเตอร์เฟอรอนได้ โดยปกติตัวไวรัสเข้าสู่ร่างกายมันจะกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเราเนี่ยครับให้สร้างอินเตอร์เฟอรอนเข้ามา แต่ถ้าเรากินตัวละอองเกสรดอกไม้เข้าไปก่อนล่วงหน้าครับมันจะกระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดขาวสร้างอินเตอร์เฟอรอนขึ้นมาเช่นเดียวกัน การมีอินเตอร์เฟอรอนเข้าสู่ร่างกายหรือมีก่อนมันได้ประโยชน์อะไร เขาพบว่า กระบวนการในการจัดการกับการติดเชื้อกับการอักเสบทุกชนิดในร่างกาย กระบวนการของอินเตอร์เฟอรอนเป็นตัวที่จัดการ ฉะนั้นทำไมคนที่ป่วยแล้วบางโรคมันถึงหนักมาก ล่าสุดถ้าเราได้ยินข่าวเด็กอายุ สิบเอ็ด ปี ฉีดวัคซีนกระตุ้นมะเร็งอะไรครับ แล้วเสียชีวิตเห็นไหมครับ อาจจะเป็นเรื่องเดียวกัน เหมือนกับการติดเชื้อโควิด แล้วทำไมเราถึงมีการอักเสบที่ปอดรุนแรง เพราะเขาพบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการติดเชื้อเข้าสู่ร่างกายครับ เม็ดเลือดขาวเราจะถูกกระตุ้นโดยตัวเชื้อไวรัส หรือสารที่ก่อภูมิต้านทานให้เรา ร่างกายจะต้องสร้างอินเตอร์เฟอรอนปริมาณมหาศาล ฉะนั้นพอเราติดเชื้อโควิดเข้าสู่ที่ปอด ปอดเราครับ มันมีเชื้ออยู่ ตัวเม็ดเลือดขาวมันเลยหลั่งอินเตอร์เฟอรอนปริมาณมหาศาลเพื่อจะจัดการกับเชื้อไวรัสเหล่านั้น มันเลยทำให้ปอดเราเกิดการอักเสบอย่างรุนแรง เลยเกิดการแลกเปลี่ยนออกซิเจนไม่ได้ แล้วเราก็เลยเสียชีวิต ปัจจุบันนี้เขาพบว่าคนในโซนเอเชียเรา แล้วโดยเฉพาะคนไทยเราที่อัตราการตายต่ำและอัตราการติดเชื้อต่ำ อาจจะมาจากสองสาเหตุหลักๆ สาเหตุที่หนึ่งก็คือว่าเราเป็นเชื้อหวัดเป็นประจำ การที่เราเป็นไข้หวัดเป็นประจำ มันเลยทำให้ร่างกายเราเนี่ยถูกกระตุ้นโดยเชื้อหวัด ซึ่งเป็นโคโรนาสายพันธุ์หนึ่ง ร่างกายเลยมีการสร้างอินเตอร์เฟอรอนอยู่ในกระแสเลือด หรืออยู่ในร่างกายเราพร้อม เมื่อเราติดเชื้อตัวโควิดเข้าสู่ร่างกาย มันเลยทำให้กระบวนการที่จะเกิดการอักเสบรุนแรงในปอดเราเลยลดลง เพราะว่าเรามีอินเตอร์เฟอรอนรออยู่แล้ว เห็นไหมครับ นั่นคือกระบวนการหนึ่งที่เขาพบ กระบวนการที่สอง เขาพบว่าปัจจุบันนี้ในการรักษาทำให้การติดเชื้อของโควิดอันตรายน้อยลง โดยเขาจะให้สเตียรอยด์ ทางการแพทย์จะให้สเตียรอยด์อ่อนๆ ไปกดภูมิต้านทานระดับหนึ่งไว้ คือไม่ให้ภูมิต้านทานมันเกิดการ overacting เยอะเกินไป ให้มันทำงานน้อยๆหน่อย ให้พอจัดการกับเชื้อไวรัสได้ เห็นไหมครับ นี่คือทำให้การติดเชื้อโควิดเราเลยลดลง ฉะนั้นที่ผมยกตัวอย่างนี้ให้ฟังก็เพื่อว่าให้เห็นว่าแสดงว่าถ้าเรากินตัวละอองเกสรดอกไม้หรือโพลิตินต่อเนื่องเป็นประจำ ทำให้ร่างกายเรามีอินเตอร์เฟอรอนอยู่ในร่างกาย แสดงว่าถ้าเราจะมีการติดเชื้อใดๆก็ตาม จากโรคใดๆก็ตาม โอกาสที่เราจะจัดการกับเชื้อพวกนี้ก็จะเร็วขึ้น โดยไม่ต้องรอให้เม็ดเลือดขาวถูกกระตุ้นโดยเชื้อโรคเหล่านั้น โดยมีอินเตอร์เฟอรอนพร้อมอยู่ในร่างกายเรา ฉะนั้น สไลด์นี้ที่อยากจะบอกเราคือว่าละอองเกสรดอกไม้ ถ้าจะอธิบายในหลักวิทยาศาสตร์ว่ามันช่วยทำให้เราจัดการกับเชื้อโรค จัดการกับการติดเชื้อหรือการอักเสบต่างๆได้ยังไง เกิดจากตัวอินเตอร์เฟอรอนที่ตัวละอองเกสรเกสรดอกไม้ไปกระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างฮอร์โมนไว้ก่อนที่จะเกิดการติดเชื้อนั้นๆนะครับ ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจตัวสไลด์อันนี้เวลาเรา present เราก็สามารถเน้นย้ำไปในเรื่องของการป้องกันได้เห็นไหมครับ โดยเฉพาะถ้ากลุ่มมุ่งหวังที่เป็นกลุ่มที่เป็นเด็ก พ่อแม่ที่กลัวลูกจะติดเชื้อ อย่างกรณีที่ที่เมื่อกี้ยกตัวอย่าง ฉีดวัคซีนแล้วตายอย่างนี้ครับ เราสามารถฉกฉวยเรื่องนี้มาทำสื่อได้ถูกไหมครับ ถ้ากลัวเรื่องการฉีดวัคซีน มากินโพลิติน ป้องกันสร้างภูมิต้านทานตั้งแต่ต้นไว้ก่อนดีไหมอย่างนี้ครับ เพื่อทำให้ร่างกายเรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรง โอกาสที่จะติดเชื้อไวรัส โอกาสที่จะเป็นมะเร็งต่างๆ ก็ลดลงเห็นไหมครับ หรือแม้แต่ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีน หรืออะไรก็ตาม โอกาสที่จะเกิดความรุนแรงของวัคซีนเหล่านั้นก็จะลดลงเนี่ยครับ นั่นคือจุดที่เราสามารถไปได้ งั้นสไลด์นี้ที่อยากจะบอกคือโพลิตินเป็นตัวที่ไปกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวให้สร้างอินเตอร์เฟอรอนพร้อมที่จะจัดการกับการอักเสบติดเชื้อนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเน้นย้ำบ่อยๆก็คือว่ามันไม่ใช่อาหารเสริมธรรมดา แล้วมันก็ไม่ใช่ยา เพราะว่าคนส่วนใหญ่พอมันมีคุณสมบัติที่ดีมาก คนก็จะยึดติดว่ามันกลายเป็นยาวิเศษทันที ข้อเสียพอมันเป็นยาวิเศษ มันก็จะคาดหวังว่ามันจะต้องดีทุกโรคเห็นไหมครับ หายทันที งั้นจะต้องพยายามตอกย้ำเลยว่าโพลิตินไม่ใช่อาหารเสริมธรรมดานะ เพราะว่ามันมีสารต่างๆไม่ได้เยอะมาก แต่มันช่วยเหมือนอาหารเสริมเลย คุณขาดแคลเซียม มันเสริมแคลเซียมให้ คุณขาดธาตุเหล็ก มันเสริมธาตุเหล็กให้ คุณขาดธาตุวิตามินเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็น A B C D E มันเสริมให้เรานะครับ โดยร่างกายจัดการไปดึงเอาสารอาหารเหล่านั้นจากอาหารจากที่อื่นๆมาจัดการกับเรา สอง มันไม่ใช่ยา แต่มันออกฤทธิ์เหมือนยา มันช่วยในการบำบัดฟื้นฟูรักษาทำให้เราเนี่ยฟื้นฟูจากการเจ็บป่วยได้ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นโรคเสื่อมโรคติดเชื้อแม้แต่มะเร็งนะครับ ได้ผลดีจริง แต่โดยกระบวนการจดในเมืองไทยมันยังจดเป็นอาหารเสริม ฉะนั้นข้อเสียของมันที่เราจะต้องระวังก็คือว่ามันไม่สามารถ overclaim ได้ ในเรื่องของอาหารเสริมแม้แต่การป้องกันถูกไหมครับ อย.ก็ไม่ยอม ป้องกันนี่ไม่ต้องพูดเลย รักษานี่ห่างไกลเลยไม่ได้เลย แต่ฤทธิ์ของมันมันได้จริง เพราะในต่างประเทศเขามีการจดออกมาเป็น nutraceutical คือเป็นโภชนะเภสัชคืออาหารที่ออกฤทธิ์เหมือนยาจริงๆ แต่บ้านเราพอมันจดเป็นแบบนี้ไม่ได้ มันยังตกอยู่ในอาหารเสริม เราก็ต้องเคลียร์ให้คนที่ฟังเข้าใจว่ามันยังเป็นอาหารเสริมอยู่ แม้ฤทธิ์ของมันจะได้ผลอย่างนั้นก็ตาม